ครับทุกๆคนครับวันนี้เรามาดูที่เครื่องเหลาทางมะพร้าวนะครับใช้สำหรับในการทำไม้กวาดนะครับ
ตัวนี้จะดีตรงที่ เวลาเราใช้มือนวดเนาะทำปลาส้มนะครับมันจะมีก้างนะครับ จะปักมือ
ตัวนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างยนต์เช่นเดียวกันครับ
พอเรามาทำแบบนี้นะครับมันก็จะแบบไม่เกิดอันตรายต่อเรานะครับแล้วก็ใช้
เรามาดูวิธีการสาธิตนะครับ เชิญครับ
ได้ในปริมาณที่เยอะ แล้วก็รวดเร็วด้วยครับ
นะครับตัวนี้ก็มี การทำงานของเครื่องครับทำหรือยังเนี่ย
ตัวนี้ปรับรอบความเร็วได้ครับ คือเราสามารถเปิดฝา ดูได้ครับ
Emergency Switch พร้อมทำงานครับ จากนั้นก็ ปรับรอบความเร็ว
ได้ครับ ตัวใหญ่ก็ได้
ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับ นะครับเราจะแย่ ครับเราจะแย่ครับ
ตัวนี้เป็นการนวดครับ
ปรืดครับออกสองทางไหมครับออกตรงไหนบ้าง
ครับนวดให้มันเข้าเนื้อครับ
เอาแล้วครับไปแล้วครับออกที่ไหนครับทีนี้มาแล้วครับ
เพราะว่ามันจะดีกว่าตอนที่เราใช้มือครับ มันจะมีก้าน
ตัวนี้เป็นทางมะพร้าวแล้วก้านมันอยู่ไหนครับทีนี้
จริงๆไม่ใช้มือครับ
การกำลังมาครับ
อ๋อก้านมาแล้วครับหนึ่งอันครับก้านมาแล้วหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ
ไม่ครับเอา ลงเข้าในเครื่องนะครับแล้วเราก็เทส่วนมันตรงนี้นะครับ
เรียบร้อยครับ อันที่สองก้านไปไหนครับก้านอันที่สอง ไหนครับก้านอันที่สองครับหายไปไหนอ่ะ ก้านอยู่นี่ครับโอ้โหหล่นไปข้างล่างครับเอาใหม่ครับให้แก้ตัวครับให้แก้ตัว
วิธีการใช้งานของเครื่องนี้นะครับ
ครับเจ้าของผลงานครับ
คือเราจะเปิดสวิตช์นะครับ
นี่นะครับ ต้องสอนให้มันตรงด้วยนะครับ
แล้วปรับความเร็ว
นะครับ ความสามารถในการเหลานะครับ ความเร็วได้เร็วมากครับ
ปรับความเร็วได้ครับช้า
โอ้โหเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆเลยครับ
การเลย เพราะว่าถ้าไม่มีที่ปรับ ความเร็วมันช้า
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับสามารถเอาไปใช้ทำในส่วนของ
ตัว แล้วก็ถ้ามัน
ไม้กวาดทางมะพร้าวได้นะครับ
เละหรือว่ามันเกิดเหตุ ไฟช็อตไฟไหม้ก็จะมีสวิตช์